ดำออุกฤษขวามือเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรพบกันในศึกเพชรยินดีแปดสิงหาคมที่เวทีลุมพินีครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ นี่คือการพบกันของมวยข้ามวิกนะครับ สิงห์ดำคนนี้นี่ชกประจำอยู่ลุมพินีวันนี้เมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรครับ บุกจากฝั่งราชดำเนินมาฝั่งลุมพินี เมืองฟ้าเล็กนี่กำลังจะขยับขึ้นเป็นมวยเกรด เอ ครับขึ้นมาเจอของแข็งที่ไรนี่มักจะหล่นลงมาทุกทีครับเป็นประเภท บี บวกครับวันนี้ก็ถ้าผ่านไฟนี้ไปได้ก็จะเป็นมวยเกรด เอ แบบเต็มยศแล้วล่ะครับ วิชิตลูกบางปลาสร้อยครับ ฉลามขาว เทรนเนอร์ของสิงห์ดำออุกฤษหนึ่งและสองรวมกัน ขึ้นมาเสมอไหนเสมอกันครับมวยข้ามฟากต่างเวทีต่างวิกนี่แล้วไม่เคยชกกันก่อนนี่ราคาดูลำบากครับ รักคนไหนเชียร์คนนั้นครับเสมอไหนเสมอกัน สิงห์ดำนี่ฉายาแข้งซ้ายทลายโลกนะครับ เมืองฟ้าเล็กนี่มีทุกอย่างครับหมัดเท้าเข่าศอก ขยับขยับเข้าไปหาสิงห์ดำปีนี้ยี่สิบเอ็ดครับเมืองฟ้าเล็กยี่สิบสี่มวยจากยโสครับเมืองฟ้าเล็กสิงห์ดำมวยจากระยอง พูดถึงช่วงแล้วก็อยู่ที่สิงห์ดำครับยาวกว่าเมืองฟ้าเล็กได้ส่วนหนา วางขวาทีหนึ่งนิ่มๆทักทายครับกรรมการนี่พันเอกธีระนาวังวรา ขี่นิ่มๆไปทีหนึ่ง เตะฉากเลยครับเตะแบบพาหมาก แลกกันคนละดอกคนละเม็ดไม่เป็นไร มวยเงินแสนด้วยกันทั้งคู่ครับสิงห์ดำนี่คนซ้ายมือท่านผู้ชมนี่ค่าตัวเคยสูงถึง สองแสนหก นะครับ ยกบังเอาไว้ หมดยกพอดีครับ
ยกที่สอง
นี่คุณเม้งป่องครับ วิเชียรบูรณะอนันต์ลูกพี่ของเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียร นี่ร้อยตำรวจเอกดำรงศักดิ์ศักดิ์ประยูรก็มาเสริมพิเศษด้วยนะครับ ทางฝั่งของสิงห์ดำก็มีฉลามขาวครับวิชิตลูกบางปลาสร้อยสอนอยู่ หมดยกที่สองครับสิงห์ดำสิบเก้าครับ ยังไม่มีอะไรกันก็เชียร์ทางฝั่งของ เจ้าของถิ่นไว้ก่อนคือสิงห์ดำครับชกที่ลุมพินีวันนี้ก็สิบเก้ามวยรูปนี้ถ้าไปชกที่ราชดำเนินก็หมดยกก็เมืองฟ้าเล็กต้องเป็นต่อครับเพราะว่า ถือว่าเป็นเจ้าถิ่น คนละดอกครับซ้ายกับขวาหันหน้าเข้าหากันนี่ข้างเดียวกันครับใครออกก่อนได้เปรียบ นี่เป็นยกที่สาม เตะขวาต่อยขวาสูตรสำเร็จครับ สิงห์ดำนี่แหมเมื่อสักสองปีที่แล้วนี่แข้งซ้ายของแก อย่าไปล้อเล่นเลยครับหนักแน่น แหมเตะขวาสวยครับดีดแพบแพบยังกับฟ้าแลบทีเดียว ถีบยันเอาไว้ กวาดข้างล่างมานิ่มๆครับ สิงห์ดำวันนี้ใช้ความคิดทีเดียวครับ โดนแข้งขวาอีกดอกหนึ่ง ขยับหลอก ขยับหลอกอีกทีหนึ่ง โดนแล้วครับเตะซ้ายต่อยซ้าย ชิงจังหวะครับมาโยนทั้งแข้งเลยครับแข้งขวา สิงห์ดำสืบเข้าไปใกล้ๆครับหวังจะเล่นโดยแข้งซ้ายจะจะสักที ยิงหมัดไม่ถึง อ้าวครับแลกกันแล้ว ว้าโอ้โหลูกนี้ถึงก้านคอแม่ไปทิ้งตัวซะ ไม่สง่าครับทิ้งตัว แม่เตะลูกเมื่อสักครู่เนี่ยเกือบถึงนะครับ ติดกาดนะครับโดนก้านคอเบาไปหน่อย เตะไม่เข้าลูกนี้ จดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับมวยจังหวะด้วยกันเลยครับ มวยข้ามวิกต่างคนต่างไม่อยากแพ้ครับศักดิ์ศรี เตะขวานานๆมีทีครับสิงห์ดำ เอาแล้วครับแข้งซ้ายเข้าแล้ว เมืองฟ้าเล็กขยับช้าๆครับ เตะแล้วหมุนตามนี่ผ่อนหนักเป็นเบาครับ เตะลมซะแล้วสิงห์ดำลมอีกทีหนึ่ง แม่ต่างคนต่างเล่นลมครับ ยกนี้หนักไปทางเล่นลม ก็ไม่แรงครับ คืนแข้งเอาแล้วครับคนละดอก มวยคนที่ทันกัน ขยับขยับ ยังไม่มีใครกล้าผลีผลามครับ พลาดแล้วพลาดเลยครับต้องระวังกันหน่อยยกสามแล้ว สิงห์ดำไม่เดินนะครับ ขยับขยับ โอ้โหดอกนี้เต็มแข้งเลยครับ เอาคืนได้ไหม ยังไม่ได้เป็นปลายปลายเท้า สิงห์ดำนี่โชงชางหน่อยครับ หมดยกที่สาม ก็ยังสิบเก้าเหมือนเดิมครับถือว่าไม่มีอะไรกันแม้ว่าปลายยกนี้เมืองฟ้าเล็กจะได้ดอกหนึ่งก็ถือว่าโอ้โหดอกนี้สิครับ แล้วไปทิ้งตัวมาเสียบุคลิกเล็กน้อย เกือบขึ้นก้านคอนะครับ ดูดอกนี้ครับ เต็มแข้งจริงๆครับโชคดีที่หมุนออกมานะครับผ่อนหนักเป็นเบาได้ สิงห์ดำก็รู้ตัวเหมือนกันครับพยายามจะเอาคืนแต่ว่ามันดูโฉงฉางไปหน่อย อย่างไรก็ตามครับหมดยกก็ยังสิบเก้าสิงห์ดำเป็นต่อ คุณเม้งป่องครับ บอกว่า ออกอาวุธให้เน้นๆหน่อย คุณเม้งป่องหัวหน้าคณะของ เมืองฟ้าเล็กนี่ น่าจะเป็นผู้ชายที่ใส่สร้อยที่เส้นโตที่สุดในเมืองไทยหรืออาจจะในโลกก็ได้ครับโอ้โห สร้อยยังกระโซ่ทีเดียวครับเส้นเบิ่มเริ่มเลยครับ ยกที่สี่ครับหมดยกที่สามกางเกงชมพูครับสิงห์ดำออุกฤษได้เปรียบสิบเก้า ก็ราคาก็อยู่ตรงนี้ครับสิบเก้าเสมอไหนเสมอกันไม่ไกลไปจากนี้ ยกนี้ยกสำคัญแล้วนะครับ ใครใครพลาดแล้วก็ยุ่งเลยครับยกที่สี่ ต่างคนต่างเกรงครับ ไม่กล้าไม่กล้าผลีผลามบุ่มบาม เขี่ยข้างล่างเอาละครับคืนโอ้โหลูกนี้เมืองฟ้าเล็กเตะขวาได้แน่นจริงๆ สิงห์ดำ ตอนนี้ไม่ค่อยถอยแล้วครับ ถอยมาสามยก ปลายเท้า เตะไม่เข้าครับยกแข้งบัง ยิงหมัดวางแข้ง สิงห์ดำเดินแล้วครับ ต่างคนต่างเกรงครับ เตะไม่เข้าอีก มวยแบบนี้นี่ ถ้าดูอาวุธแล้วออกอาจจะไม่เร้าใจแต่ถ้าหากว่าใครที่เป็นนักเชียร์ครับเชียร์ฝั่งไหนก็เสียวไส้ฝั่งนั้นครับเพราะว่า ขณะการนี้นี่ราคามันคู่คี่กันเหลือเกิน และอาวุธก็ยังไม่จัดด้วยนะครับเอาครับเตะซ้ายเข้าครับ เอาครับเตะซ้ายคืนด้วยขวาเหมือนกัน แทงโอ้ยแทงตรงนี้สวยมาก เมืองฟ้าเล็กก็ไม่ ไม่โกรธด้วยนะครับโดนแล้วเดี๋ยวก็เอาคืนครับไม่รีบร้อน โอ้ยลูกนี้ถ้าไม่ก้มหลบแล้วยุ่งเลยครับ วางแข้ง สิงห์ดำก็รุ่มร่ามนะครับก็สไตล์ของสิงห์ดำเป็นอย่างนี้ครับ ดูรุ่มร่ามโฉงชางแต่กล้าหาญ เตะไม่เข้า แยบเอาไว้ วางแข้งคืนแข้งคนละดอก เมืองฟ้าเล็กวางแข้งทีหนึ่ง เอาละครับต่างคนต่างคืนแข้งกัน วางแข้ง แม่จะโยนเข่าแต่ว่าจังหวะไม่ดีครับ เมืองฟ้าเล็กขยับขยับ วางแข้งมาตรงนี้เต็มครับโดนอีกทีหนึ่งเต็มเหมือนกัน ว่า สิงห์ดำเตะลมซะแล้ว โอ้ยสามดอกแล้วครับเตะฟรี ขยับหลอกสี่ดอกแล้วเอาละครับคืนมาดอกอ้าวห้าดอกห้าต่อหนึ่ง เป็นรองครับ โดนอีกแล้วครับแทงเข่า แม่ปลายยกสิงห์ดำมาเสียครับ เสียถึงห้าดอกได้คืนมาดอกเดียว หมดยกพอดีไปเลยครับห้าสองเลยครับ ปลายยกครับได้จะจะ สอง เตะลมครับเสียบุคลิกอีกต่างหากหันไปมองพี่เลี้ยงเลยครับ โดนสามนี่ครับ เผลอก็แวบกันแล้วครับ ขยับหลอกสี่ได้คืนมาหนึ่งครับ ห้าเนี่ยครับเตะลม ห้าตอนหนึ่งครับราคาหมดไปเลยครับห้าสองเมื่อหมดยก ดูครับมีแทงด้วย ปลายยกกับสิงห์ดำมาเสีย <laughs> คุณคุณเม้งปองบอกว่าต่อยให้เหมือนปลายยกสี่แม่ถ้าต่อยอย่างนั้นก็ชนะสิครับอ้าวแล้วครับเตะแล้วเตะแล้วคา ต่อยแล้วมีเตะตาม วิชิตรายนั้นก็บอกว่านุ่มนุ่มก็คือชื่อเล่นของสิงห์ดำก็บอกว่าเป็นรองเขาแล้วนะแม่นแม่นอย่ามั่ว ปลายยกสี่นั่นเมืองฟ้าเล็กชกดีมากครับคุณเม้งป่องหรือว่าวิเชียรบูรณะอนันต์ก็บอกว่าให้ชกเหมือนปลายยกสี่เลย ชนะแน่นอนเอาละครับดูซิว่าทำได้ไหม ขณะนี้กางเกงน้ำเงินได้เปรียบอยู่นะครับ ห้าสอง ยกสุดท้ายละ วางขวาไม่เข้า วิชิตไพรนันท์ก็บอกสิงห์ดำบอกว่าแม่นแม่นอย่ามั่ว แม้แต่ว่าสิงห์ดำเนี่ยแกเป็นมวยออกอาวุธมั่วอยู่แล้วนะครับ สอนไม่ให้มั่วนี่สอนยากหน่อยอ้าวแล้วครับต่อยหลุด วางแข้ง ก็เป็นมวยโชงชางหน่อยครับ ขยับขยับเจอขวาอีกแล้วครับ อืมพยายามเตะ ไม่มั่วได้ยังไงครับเพราะมวยสิงห์ดำก็มวยออกแบบนี้ มาพี่แหยมโดดขวางเลยครับ สิงห์ดำเป็นรองอยู่นะครับแต่ว่าแม่ดูสิครับชกไม่เร่งร้อนยังก็เป็นต่อเลยนะครับ ถอยอีกครับยกสุดท้ายแล้ว ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมไม่เดินแล้วก็ ดูครับโดนครับเตะแล้วคา โดนไหมโดนไหม เอาแล้วครับคนละดอก สิงห์ดำไม่ดุครับมาคราวนี้นี่ เป็นรองอยู่นะครับดูครับ ไม่ดุ ยกห้านี่ต้องเดินแล้วนะครับขณะนี้นี่ สงสัยว่าไม่รู้คะแนนตัวเอง หรือว่าไม่หมุนไปมุมที่สบตาเทรนเนอร์ได้ครับ เทรนเนอร์อยู่ข้างล่างก็ยึกยึกยึกสั่งให้เดินแต่ว่าสิงห์ดำนั้นไม่ได้สบตาครับโดนอีกแล้วครับเตะแล้วคา ยกบัง เอาละครับสิงห์ดำต้องเดินแล้วครับ ยกบังเอาไว้อีกเตะไม่เข้าแม่เก็บอาวุธสนิทเลยครับ เตะแล้วผลักออกไปซะด้วย สิงห์ดำเดิน แต่ไปเดินช้าครับ เตะล้มอีก โดนอีกโอ้โหลูกนี้แม่สิงห์ดำ ไม่คึก ไม่เหมือนเมื่อสองปีที่แล้วโอ้โหสองปีที่แล้วนี่ห้าวเหลือเกินแล้วครับ ล็อกเสียงปีกลองเชิดแล้วถ้าหากว่ายังชกเดินช้าๆอย่างนี้นี่เห็นทีจะลำบากสิงห์ดำ เอาละครับเยี่ยมครับแม่เครือหาสอสุภาวันชูนิ้วโป้งให้กับกางเกงน้ำเงินคือเมืองฟ้าเรียกว่าเยี่ยมครับสงสัยเชียร์ว่าเยอะเหมือนกันเครือหาดนี่จอมเชียร์เหมือนกันถ้าไม่ได้ชกเนี่ย เรียบร้อยครับแม่สิงห์ดำยกห้าเนี่ยไม่กระตือรือร้นครับแพ้เลยครับ แพ้ชัดเลยครับยกห้าเนี่ย หลายคนบอกว่าสิงห์ดำนี่สงสัยว่าจะผ่านเลยจุดสุดยอดมา